เลยครับผมทำไม่เป็น
มาลองลองลองดูครับเผื่อโอเค
ครับ ครับผม
ยังครับเพิ่งทำอาทิตย์เดียวเองครับอ๋อครับ
แต่ว่าคนที่เขาทำเป็นอาชีพเขาก็
นี่ก็มาดูรถเกี่ยวนะครับ ได้นะ
ได้ตังค์นะ
ได้ใช่ครับผมพอได้ครับ
อืม เออไม่เห็นตาทำอาหารน่ะ
ทุกวันนี้มันน้อยนะครับห้าร้อยห้าร้อยคนกับสามพันชั่วโมงครับ
แต่ตา ตาตาที่ทำอาหารได้เงินเยอะๆน่ะตอนนี้ ผมว่าเขาเริ่มจะเกลียดแกแล้ว
<laughs> นี่จะเป็น ดี ซี เก้าห้า ครับ
เออ
บิวเรียบร้อยแล้วครับ
แกไปโพสต์เรื่องที่ว่าไปดาวโทรศัพท์แล้ว
ดาว
แต่ว่าเจ้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จบเอง
สวย เกลียวดัน ครับ คอสปริง
มันเป็นการฆ่าตัวเอง
ครับคันนี้
มันเหมือนแบบ คนร้อยเอ็ด เหมือนไปดูถูกเขาอ่ะ มันของมีตังแต่ว่าก็ไม่ซื้อสดอ่ะไปดาวเขาเขาก็ว่าไม่ผ่านเนาะ
ระบบออโต้โมโลใช้งานปกตินะครับ อันนี้บิวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีคนจองแล้วคันนี้จองเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามครับ อันนี้ก็มาดู รถตัวเองนะครับ ร้อยห้าในกำลัง รื้อบิวใหม่ครับ ช่วงลงช่วงล่างเช็คตู้เตอร์ คออันนี้ก็จะเป็นคอ ทำคอสปริงเกียวดัน เกียวเลดเกียวดันนะครับอันนี้กำลังรื้อเกียว เอาเกอร์ออก นี่ก็จะเป็นร้อยห้าครับปีหกหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยชั่วโมง นี่ครับคันนี้นะครับที่มาดูแล้วก็ ทำการจองไว้ครับแต่ให้เขาช่างเขา เก็บบิ้วใหม่ครับ ก็ บิ้วพร้อมใช้งานเลยครับ พร้อมใช้งานครับ อันนี้ก็ กำลังรื้อเอาเกียวออกนะครับเกียวเก่าอันนี้เกียวแท้ครับของคูโบต้าเลยครับ รื้อเกียวออกครับ
คนที่ลืมจริงๆเอากุญแจไปทิ้งไหนอีก
ตะแกรง
แต่เราจะหาเห็น
เอ้สภาพสภาพนี้คือสภาพโอเคเลยใช่ไหมครับเด็กตะแกรงประมาณนี้
ครับผม คล้ายๆกับของงาน
อ๋อ
เพราะว่ามัน ซื้อศูนย์มันไม่มี ศูนย์ไม่มีขายครับจำเป็นก็ต้องเขาขายแหละแต่เขาขายยกหมดนี่เลย
ครับ ยกแผงนี่เลยเหรอครับ
นี่ครับใช่ฮะมันตก
อ๋อขายศูนย์คือมาทั้งหมดนี่เลยครับ
ใช่ครับมันสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นอ๋อ
ใช่ครับ ก็เลยต้องสร้างเอาจุดใช่ครับ
สร้างเอาครับการสร้างครับ
จุดจุดมันไม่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 หนักเท่าไหร่เราก็สร้างได้เราก็สร้างไป
ครับ อันนี้อูอะไรครับ
จะจอรถเกี่ยวนารองครับ
จันเจ้า รถเกี่ยว ครับ อยู่นางรองนะครับใครสนใจก็
ครับอยู่นารองครับฝาก
แวะผ่านเข้ามาด้วยนะครับ
ผม
บิวรถทำรถถือว่ามีปัญหาก็ ติดต่อได้ครับอูจันเจ้าครับ อยู่นางรองนะครับ นี่ครับรถอ่าที่ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับดูเอานะครับ นี่เป็นเก้าห้านะครับบิวเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ลูกค้าอยู่ อุดรครับ เก็บสีใหม่ เบาะเบิดหลังคา กันแดด คันนี้ มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ เก็บให้ สวยสมบูรณ์แบบครับ เนี่ย ดูช่วงล่างครับ แหม อันนี้ก็จะเป็น โรลเลอร์ เช็คใหม่อัดลูกปืนใหม่ อันนี้ก็รอทำคิวต่อไปนะครับ ช่วงล่าง อาจจะลูกปืนใหม่หมดบูทสลัก ใหม่หมดครับเหลือแค่แท็ก นี่ก็จะทำไล่เป็นตู้เบาครับศูนย์ตู้เบา ท้ายก็แล้วแต่ต้องการครับท้ายซิ่งก็ได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ
หมูเด้งพอพอ